ฉันเป็นลูกเสือชาวบ้านนะ เป็นลูกเสือชาวบ้านที่อายุน้อยที่สุดเลย ตัวเล็กนิดเดียวเอง สมัยท่านพลเอกเปรมมาฉันเป็นลูกเสือชาวบ้านนะเนี่ยฉันถึงรักชาติ สมัยก่อนเมื่อ2506นะ506 506หรือ516 506เลย516อ่ะเชื่อไหมว่า มันตึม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 กันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้กินข้าวกินปลาอะไรนะโอ้เจ้าไหนพวกนี้มานานแล้วไอ้พวกคอมมิวนิสต์หาอะไรเนี่ย สมัยก่อนนักศึกษาที่มันหนีไปนะแถวบ้านฉันนะ ยังมีอยู่เนาะมันมีอยู่เรื่อยๆอ่ะนะ ฉันเบื่อมากเลย ฉันเคยถามลุงคนหนึ่งนะถามว่าลุงทำไมตอนนั้นเขาเป็นนักศึกษาผู้ชายคนนั้นอะ พ่อฉันนะให้เอาข้าวไปส่งเขาอีหนูเอาข้าวไปส่งเขาหน่อยสงสารนะ มาจากไหนวะเป็นคนใต้หรือที่ไหนตอนนี้แกตายไปแล้วนะ ถามทำไมเป็นนักศึกษาดีๆทำไมกลายเป็นพวกนี้ไปได้อะ เป็นคอมมิวนิสต์ไม่รู้มันเป็นยังไงนะเขาบอกว่า ฉันก็ไม่เข้าใจสมัยนั้นฉันยังเล็กอยู่ แต่ฉันนะเมื่อ2518อะฉันนะเป็นลูกเสือชาวบ้านนะ เป็นลูกเสือชาวบ้าน แต่นั้นพลเอกเปรมท่านเป็นนายกเนาะ แถวบ้านฉันนะมีเขื่อนของพลเอกเปรมด้วยนะ เดี๋ยวแล้วหลังไปถ่ายให้ดู เนี่ยฉันอยากจะไปพัฒนาบ้านฉันนะ แล้วฉันที่บ้านฉันมีเขื่อนของพลเอกเปรมฉันรักพลเอกเปรมมากเลยไม่มีแล้วนะคนที่จะดีๆเหมือนพลเอกเปรมเขาไม่มีนะมีท่านชวนท่านชวนก็อายุมากแล้ว ที่จริงท่านชวนน่ะท่านยังเป็นนายกได้อยู่ไหม <laughs> จริงท่านชวนท่านดีนะ ที่จริงอะ สมัยก่อนอะ มันมีนานแล้วนะไอ้คอมมิวนิสต์มันมีนานแล้วนะไอ้ที่แย่งอะไรกันเนี่ย มันมีนานแต่สมัยก่อนเขาไม่เหมือนสมัยนี้หรอกสมัยก่อนเขา รักชาติจริงๆทหารก็รักชาติจริงๆ ตั้งแต่มีแก๊งเสื้อแดงเนี่ยมันตั้งมาได้ไงไอ้แก๊งเสื้อแดงกูงงมากมึงรู้ไหมคนที่กูรักที่สุดเลยนะ ตอนแรกฉันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นหัวหน้าเสื้อแดงอ่ะ มันเป็นตำรวจ อยู่กรุงเทพนี่แหละ ฉันว่าเอ๊ะทำไมคนมันไปขนคนมาทำไมวะปี52 53ฉันถามเฮ้ยเธอ ไปขนมาทำอะไรคนพวกเนี้ย โถพี่ไม่รู้อะไรนี่เงินทั้งนั้นเลยเนี่ยเจ้านายมันอยู่แถวเนี้ยเจ้านายมันก็โดนย้ายแล้วตอนเนี้ย ฉันก็เลยอ๋อมึงเป็นหัวหน้าแสดง ไม่รู้มันเป็นตำรวจนะมึงเป็นพวกชุดดำด้วยเปล่าเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นคนที่ฉันรักที่สุดเลยนะ ฉันก็ต้องเลิกกับมันเพราะมันเป็นหัวหน้าเสื้อแดง ไอ้เผาครับพี่น้องเผานะไอ้ส้นตีนเนี่ยกูไม่เห็นมันจะทำหาอะไรเนี่ย โถ คนพวกนี้ พูดถึงทักษิณนี่ก็ หน้าด้านเนาะ เผาบ้านเผาเมืองยังหน้าด้านมาอีก เขาเรียกว่าคนชั่วเนาะคนชั่วนี่ไม่ไปจากแผ่นดินแล้วกลับมาน่าจะเป็นคนดีนะกลับมาชั่วเหี้ยยิ่งกว่าเก่าอีกทักษิณเนี่ยและคนที่ตามมันก็เหี้ยอย่างเก่าอีกใช่ไหมถ้าทักษิณตายนะก็ต้องมีทักษิณขึ้นใหม่ใช่ปะ แล้วคนที่อยู่ข้างบ้านฉันตอนนั้นนะเป็นตำรวจนะแล้วก็ใครนะเห็นไหม ขนาดคนที่ทักษิณรักที่สุดเลยใครที่เขาบอกไม่มีพี่ก็ไม่มีวันนี้ตอนนี้ก็ไม่คุยกันแล้วเห็นไหมล่ะ คนอย่างทักษิณหักหลังคนได้ตลอดเวลาเพราะคนทักษิณ รักใครไม่จริงนอกจากรักตัวเอง แล้วเมื่อวานนี้ เด็กพม่ามันมาเล่าให้ฟัง ต่อไปอ่ะเมืองไทยอ่ะก็รบกับพม่าอีกอ่ะถามทำไมอ่ะเอ้า ก็คน พม่าเขาไม่ได้รักไทยนี่ใช่ไหมล่ะที่เขามานะเขามาหางานทำเฉยๆจริงๆแล้วเขา เมื่อก่อนนะเขาก็ฆ่าฟันกันอย่างเงี้ย แล้ว มีเรื่องหลายเรื่องที่ไม่อยากเล่าในนี้ ทักษิณเนี่ยเป็นคนไม่ใช่คนเนาะ ทักษิณนี่ไม่ใช่คนนะวันนี้วันสมเด็จนะแต่เล่าให้ฟังทักษิณนี่ไม่ใช่คนนะ ทักษิณและบริวารทักษิณไม่ใช่คนเลยนะ ไม่ใช่คน เข้าใจป่ะ ทักษิณและพวกอะไม่ใช่คนเลย ถ้าคนเขาจะไม่ทำกับประเทศชาติอย่างนี้นะ เข้าใจไหม ถ้าเป็นคนทักษิณจะไม่ทำกับประเทศชาติอย่างนี้เพราะทักษิณไม่ใช่คน ไม่ใช่คนด้วยแล้วก็ไม่ใช่เดรัจฉานด้วย รู้ไหมทักษิณเป็นอะไร ทักษิณกับพวกมันทักษิณเป็นอะไรรู้ป่ะ พูดแรงไปป่ะเดี๋ยวก่อน ทักษิณเป็นคนเหนือ คนเหนือบ้านกูเนี่ย คนบ้านกูเนี่ยนะคนที่เลี้ยงกูมาเนี่ยนะ เป็นหมอกันทั้งบ้านเลย แต่ไม่ส่งกูเรียนหนังสือเลย คนทางโน้นสมัยก่อนกูเห็นตั้งนานแล้วคนพวกนี้ไม่ได้รักชาติไม่ได้รักในหลวงไม่ได้รักชาติอะรักแต่พวกมันอะ ฉันยังมานั่งคิดเลยเนาะ ถ้าฉันได้เรียนหนังสือนะ ฉันจะเรียนอะไรรู้ป่ะ การเมืองและการปกครอง ฉันอยากเรียนมากอะฉันอยากเรียนรัฐศาสตร์ ได้แต่อ่านหนังสือ คนเหนือ ทักษิณไม่ใช่คน <laughs> ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรอ่ะเพราะเขาไม่ใช่คนอ่ะใช่ป่ะ คนที่ตามทักษิณนะ ก็ไม่ใช่คนนะ ถ้าเป็นคนเขาจะไม่ทำกับชาติอย่างนั้น คนที่ตามทักษิณนะก็เรียกเป็นขี้ข้าทักษิณ ถ้าเป็นเราเป็นมีพ่อมีแม่ตามอย่างนั้นนะเราอายเขามากเลยว่ะ ถ้าตามคนดีไม่เป็นไรนะแต่นี่ตามคนชั่ว ถึงที่เป็นรัฐมนตรีเป็นนู่นมีนั่นมียศมีศักดิ์แต่เดินตามขี้ข้า เป็นขี้ข้าเดินตามนักโทษ ไม่มีศักดิ์ศรีเลย ฉันอยากดูว่าทักษิณจะได้ติดคุกไหม ทักษิณไม่ใช่คน ไม่รู้จะเปรียบอะไรได้เปรียบกับอะไรได้ล่ะ ทักษิณไม่ใช่คนนะ ทักษิณไม่ใช่คนถ้าคนเขาจะไม่ทำกับประเทศชาติอย่างนั้นเข้าใจไหม เปรียบกับตัวอะไรดีอ่ะ ใครเห็นในตัวนั้นไหมที่มันแดกแม่งทุกอย่างเลยอะ ไร้มนุษยธรรม ไร้ความปราณี ใจจริงส่วนลึกแล้วทักษิณเป็นคน เราเคยเห็นเมื่อปี42เนาะ ที่ เห็นที่ไหนนะไม่รู้ที่เดินตาม ท่านจำลองอะ ท่านจำลองคงเจ็บใจเหมือนกันนะกลัวคนอย่างนี้มาได้ยังไงวะ เขาไม่รู้นี่นะผมรวยแล้วครับผมจะไม่ทำกับชาติอย่างนั้นแล้วครับผมรวยแล้วครับ ผมจะทำเพื่อชาติครับตอนนี้ที่ผมมานี่นะครับเขาให้ผมมา วันนั้นได้ยินนะเขาให้ผมมาทำอะไรนะ เขาเชิญผมมานะครับมาพัฒนาประเทศชาติมาอะไรพัฒนาโอ้ไอ้ส้นตีน เห็นตัวเองสำคัญมากเลยนะ เห็นตัวเองนี่มีความสำคัญชิบหายแล้ว แม้แต่คุกวันเดียวยังไม่ติดเลยทักษิณมีความสำคัญมากนี่เขาเรียก คนเขาเรียกว่า ยกตนข่มท่าน แหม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  แหมแหมแหม เขาให้ผมคือผมเนี่ยโดนเชิญมานะ เป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจขายชาติครับ กูเห็นพี่น้องมึงที่บ้านอะแต่ละตัวแต่ละตัวกูเห็นในสมัยน้องเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมพี่สาวกูก็เป็นพยาบาลกูเห็นตั้งนานแล้วไอ้ยายคนนั้นอะ แหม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  ขยะแขยง ไม่อยากด่าอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ค่อยด่า ด่าก็ได้ก็แค่นั้นนะด่าและทำด้วย คนอย่างทักษิณน่ะไม่ใช่คน ทักษิณคือ จุด